ระยองวันที jump, ่นั้นคุยกันนะครับคุยกันนะครับครับเช้าสวัสดีครับครับไปทางนั่นไปที่สองห้องตู้น่ะครับมีอะไรเรื่องอะไรคุณไปคุณไปจริงเลยแต่ไม่ทราบว่า บอกได้นะครับเพื่อที่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกับเรานะครับถึงน้ำสักแค่วนะครับน้ำสักขวดนะครับเออที่เราเล้าไปให้เขาสักขวดครับเอาไปให้เขาขวดเจ้เคนะครับเออที่เราขอที่ใช้ความช่วยเหลือเรานะครับจะกลับบ้านไหมกลัเลยดีดีครับเจ้เจครับเจ้เจอ่านหนังสือบางหน่อยครับให้เวรไรคนนี้ ใจเย็นนะครับใจเย็นนครับครับ่าวนะครับควาชื่นครืเราพร